นั่งน้อยวันเนี้ยลูกเลยมึนหัว
มึนหัว
<laughs> วัน
วันนี้มีงานเลยนั่งน้อยปฏิบัติน้อยเลยมึนหัวครับ
นี้ มันเลย เล้าๆอ่ะหลวงพ่อ
วิญญาณเอ้ยยกโทษด้วย เอาบุญหลวงพ่อไปบารมีหลวงพ่อไป เอาพลังของหลวงพ่อไป เขาตั้งใจจะมา ร่วมสร้างศาลากับพี่ไข่ ก็ขอให้ดวงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ในร่างนี้ที่เกี่ยวข้องให้มีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลในการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมด้วย พุทธังเบาธัมมังเบาสังฆังเบาโล่งโปร่งเบาด้วยเถิน ร้อย
อันนี้ให้หลวงพ่ออธิษฐานจิตให้ค่ะ
ร้อยไปได้
หลวงพ่อเจ้าขา <laughs> วันที่ไปบวงสรวงบอก
เปิด
วันที่8ที่ไปนู่นน่ะเจ้าค่ะ
วันที่8 อ่ะ
แล้วพอกลับมาน่ะลูกเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นแล้วลูกเห็นคนที่เขาเป็นสีเหมือนดินเหนียวอะค่ะแต่ว่าก็เป็นคนนี่แหละแต่ไม่ให้เห็นหน้า
อ่า
ท่านยืนอยู่ แล้วมีเป็นแถวมาอีกฝั่งหนึ่งท่านก็ผลักให้เดินไปอีกฝั่งหนึ่งผลักไปแล้วเหมือนคนฝั่งเนี้ยไม่มีแรงเดินเลยล้มล้มล้มหมดเลย เสร็จแล้วลูกก็เห็น แม่วันนั่งอยู่ท้ายเตียงของหลวงพ่อองค์ที่ท่านนอนอยู่นั่นนะคะที่ท่านเดิน
หลวงปู่มิตรนะครับ
แล้วแม่วันนั่งท่าเนี้ยบอกว่าเอาท่านไปแล้วลูกอ่ะมองตามมือแม่วันแต่กลายเป็นตรงนี้ค่ะ
กลายเป็นหลวงตามิตร
หลวงตามิตรจะต้องมาตรงนี้
เหรอ
แม่ก็เห็นว่าหลวงตามิตรจะมาอยู่ตรงนี้
ค่ะ เหมือนแม่วันน่ะนั่งท่านี้แล้วบอกว่าเอาท่านไปแล้วลูกอะมองตามมือแม่วันแล้ว
อ๋อเหรอ ก็เห็น
ลูกอะเห็นจุดนี้
เห็นหลวงปู่มิตรมานั่งเก้าอี้อยู่ตรงนี้ครับหลวงพ่อ
ไม่รู้
เหรอ
จ้ะลูกชี้ตาลูกมองตามมือแม่วันน่ะหมายความว่ายังไงเจ้าค่ะ
อ๋อ
ไม่ใกล้แล้วครับใกล้จะถึงเวลาแล้ว
<laughs> ลูกเห็นชัดเจนมากเลยเจ้าค่ะ
เหรอ
เจ้าค่ะ
เขาขึ้นศาล
ไปขึ้นศาล
พิพากษา
<laughs> แล้วลูกบอกแม่วันแม่วันก็ขนลุกสั่นมากเลยเจ้าค่ะ <laughs> แล้วลูกกลับบ้านน่ะ
ไม่เป็นไรปล่อยก่อนปล่อยเพราะว่าเดี๋ยวให้หลวงตาเขาค่อยสบายใจก่อน
ใช่ใช่
มันเป็นความฝันเฉยๆเนาะหลวงพ่อ
ท่านบอกว่าเดี๋ยวขอสักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อยมา
ไม่เขาเป็นทางออกให้หลวงตามิตรคือที่นี่มันเป็นศาลพิพากษา
เจ้าค่ะ
ที่นี่มันเหมือนกับว่าเจ้ากรรมนายเวร และคนที่สาปคนที่แบบว่าสะกดไว้ จะต้องมา ขึ้นศาลที่นี่แล้วก็ ยุติยกโทษอโหสิกรรมแล้วก็เซ็นสัญญาขาดกันไป
แล้วก่อน ก่อนที่หลวงพ่อจะลงคลิปว่าจะมีงานวันของวันที่21เลยอะค่ะ
นะ
ก็คือก่อนหน้านั้นประมาณ15วัน ลูกอยู่บ้านลูกก็ฝันว่ามีคนน่ะโยนชุดแม่ทัพมาให้ลูกใส่โดยที่ลูกไม่รู้มันมีปีกออกชุดแม่ทัพนะรู้ไหมวีรบุรุษวีรสตรีท่านชี้ลูกอะลูกก็ตื่นขึ้นก็งงก็โทรหาแม่วันแม่วันบอกแม่อ้วนต้องได้กลับมาแล้วล่ะ <laughs> แล้วลูกก็ได้มาจริงๆอยู่ๆมันติดขาดค่ะหลวงพ่อ
เหรอ เหรอเหรอ นี่เธอมาจากที่ไหน
จากระยองเจ้าค่ะ
ระยอง
ลูกมาปีที่แล้ว45วันค่ะ
สาธุ อ่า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 
<laughs> สาธุเจ้าค่ะ
ดีละดีละวิญญาณเขาไปตามเธอมาเนี่ยแหละ
ฝันเห็นหลวงพ่อบ่อยมากกับแม่วันเจ้าค่ะเห็นการลบการอะไรกันเห็นหมดเลย
ใช่เพราะว่า เราเป็นทหารในยุคนั้นอยู่เราเป็นคนเกี่ยวข้อง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เป็นพวกวีรบุรุษวีรสตรี
ลูกเห็นหลวงพ่อชัดเจนมากเลยแล้ว
เรา
เขาเป็นกษัตริย์ใช่ไหม
มี คนใส่โซ่ตรวนลูกก็แปลไม่ออกว่าโซ่ตรวนแปลว่าอะไรเขาบอกว่าเนี่ยพวกโซ่ตรวนทั้งนั้นเลยแล้วแม่วันน่ะวิ่งไปเห็นชัดเจนมาก แม่วันน่ะให้ลูกเห็นบอกว่าแม่วันเองยังไม่ห่วงเลยลูกแม่วันน่ารักทั้งนั้นแล้วแม่อ้วนน่ะมัวห่วงอะไรไปบอกลูกในฝันนะคะ
ใช่
<laughs> เจ้าค่ะ
ผมก็วันนั้นเอาพวก ผู้ถูกกุมขังพวกนักโทษทั้งหลายทั้งชาวไทยชาวพม่า ทุกประเภทเอามาปลดปล่อยหมด
เจ้าค่ะ
เพราะว่าถือว่าเป็นวันประกาศแล้วเป็นวันยกอโหสิกรรมอภัยทานอภัยโทษ
เจ้าค่ะ
วิญญาณทั้งหมดก็เลยเป็นอิสระ
เจ้าค่ะแต่เขาให้เห็นหุ่นหมดเลยเห็นเป็นตัวคนหมดเลยเพียงแต่เป็นสีดินคนนั้นน่ะเป็นสีดินหมดเลยเจ้าค่ะ
นั่นแหละ ก็เป็น เพราะว่าถูกฝังไว้ไง อย่างนาน
ก็ฝังดินมันก็จะเอาไป
ลูกเล่า พ่ออ้นฟังพ่ออ้นก็ขนลุกกันหมดเลยตอนแรกอะเล่า <laughs> เจ้าค่ะสาธุ เจ้าค่ะ
เรียบร้อย
เจ้าค่ะสาธุ
มา